ครับปักแตงแล้ว สวัสดีครับ กับสุรไกร light and sound ครับ วันนี้ จะมา ซ่อมตู้ครับ ตู้นี่นะครับรุ่น เอ จี บี หนึ่งห้าสี่เจ็ดร้อยครับ สิบห้านิ้วนะครับ เนื่องจากว่าเรา ผ่านการใช้งานมาโดนน้ำโดนอะไรมาก็นี่ครับมันจะแตกๆครับ นี่ นี่ครับ มาซ่อมตัว โดยการใช้ ตัวนี้ครับ สีโป๊ครับ โป๊แข็งเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกเอ่อ สีโป๊ ทู เค เหรอ ภาษาช่างเขาเรียกนะครับ ที่เขาใช้โป๊เหล็กที่มันแข็งๆนะครับ โป๊รถโป๊อะไรเขาเนี่ยเนี่ย มาดูกันครับ นี่ก็หนักหนาพอสมควรอยู่ครับ มันน่าจะโดนน้ำบวม แต่ดีว่าเป็นด้านล่าง แก้ไขยังไงดี ผมว่าต้องเอากาวลาเท็กซ์หยอดเข้าไป แล้วก็ตะปูเล็กๆเหยียบย้ำไว้ครับ ย้ำไว้ ถ้าใช้แมคโครได้ก็ดี แต่ตอนนี้แมคโครปืนลมไม่อยู่ ก็ตะปูเล็กเหยียบเอา ตอนแรกจะใช้กาวลาเท็กซ์ครับแต่ว่ามันไม่มี ไม่มีที่ไอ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 กระป๋องมันที่บีบเข้าไปข้างในไม่มีก็เลยต้อง แล้วอย่างเราจะเอาเร็วเลยครับก็เลยต้องใช้กาวร้อนเลยครับ กาวร้อน ครับมาต่อกันครับหลังที่จากเมื่อวานผมโป๊ไว้นะครับโป๊หยาบไว้นะครับเราก็มาขัดขัดหยาบก่อนครับแล้วก็มาโป๊ละเอียดอีกทีหนึ่ง ไปดูกันครับ จะไม่ได้เน้นละเอียดเท่าไหร่นะครับขัดหยาบๆนะครับขัดหยาบๆเพราะมันเป็นงานไม้อยู่แล้วครับ ขัดแค่นี้ขัดแค่นี้ก็ได้นะครับ ง่ายๆเลย แต่ให้ดีก็ต้องโป๊อีกรอบหนึ่งโป๊โป๊ละเอียด ครับหลังจากเราขัดหยาบๆแล้วก็เดี๋ยวมาโป๊ละเอียดอีกทีหนึ่งครับ แข็งเป๊กเลยนะครับไอเนี้ย เขาเรียกเอ่อซีโป๊ ทู เค ครับ แต่ต้องผสมทีละน้อยนะครับไม่งั้นเอาไม่ทันครับ ยิ่งมือใหม่ด้วยโอ้โห ผสมที่หน่อยแล้วก็ใส่ยาแดงนิดนึงครับ ดูกันครับ โป๊โป๊ละเอียดอีกทีนึง ครับหลังจากที่เรา โป๊แล้วขัดไปรอบนึงแล้วครับคราวนี้เราก็มาโป๊ละเอียดแล้วครับคราวนี้เราก็มาขัดขัดแล้วก็คราวนี้ก็จะพ่นสีได้แล้วครับ แข็งเป๊กครับแข็งมาก ดูกันครับ สเปรย์ที่ใช้นะครับผมทดลองใช้อันนี้ครับ เป็นสเปรย์พ่นสนิมนะครับกันสนิมใต้ท้องรถนะครับ เป็น เอ่อสเปรย์ undercoat ครับ undercoat ที่พ่นใต้ท้องรถนะครับกันสนิมนะครับตัวนี้ครับบองร้อยสามสิบบาทนะครับ แล้วก็ผมทดลองใช้อันนี้ อันนี้เป็น สีระเบิดนะครับมันจะเป็นเม็ดแต่พ่นดูแล้ว แห้งช้ากว่าแห้งช้ากว่านี้ครับมันมันไม่ไม่ perfect เท่าไหร่ ก็เลยไม่ใช้แล้วมันมีแต่สี สีละสีน้ำตาลกับสีทองครับ ส่วนนี้เป็นสีดำเลยครับ เนี่ยสีดำที่พ่นพ่นสนิมนะครับพ่นใต้ท้องรถนะครับสีดำเลย มันแห้งช้าแต่มันแห้งแล้วมันเหมือนใต้ท้องรถแข็งเป๊กครับแข็งโป๊กเลยนะอันนี้ แห้งช้าหน่อย แล้วก็ผมจะเก็บเงาด้วยสีดำดำเงานะครับ สีดำเงาครับ มันจะแห้งช้าหน่อยครับแต่ว่าก็ โอเคแล้วล่ะครับเนี่ย เป็นน้ำมัน มันเป็นน้ำมันนะครับสำหรับกันสนิมนะครับ undercoat ครับชื่อมัน มีอีกวิธีเดี๋ยวผมขี้เกียจไปซื้อ มันจะมีสีผสมที่โฮมโปรครับ ผสมมาลูกกิ้งทาครับ แล้วจะมีสีน้ำอีกแบบหนึ่ง ใช้ครับ อันนี้เอาง่ายเอาเร็วเฉยๆนี่ฮะ กลิ่นแรงเหม็น ครับหลังจากมันจะแห้งช้าครับปล่อยให้มันแห้ง แห้งครับแห้งแล้วมันจะแข็งครับก็เก็บด้วยเอ่อ ดำเงานะครับดำเงาพ่นอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างนี้ใช้สีพวกนี้มันจะสิ้นเปลืองนะครับแต่มันก็แห้งเร็วจะมีวิธีหนึ่งเราก็ใช้ เอ่อเป็นสีผสมนะครับไปวันนั้นผมเคยซื้อที่โฮมโปรเป็นสีพลาสติกด้วยครับ อีกหนึ่งก็สีน้ำก็มีครับที่เขาใช้กันใช้ลูกกลิ้งทาก็จะเป็นสีเหมือนสีระเบิดเหมือนกันนะครับ มีสิ้นเปลืองนิดหน่อยแต่ก็เอาเราเอาทำเร็วเอาเร็วครับก็ ครับยังไงก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ ทำสีตู้ก็ ไม่ยากไม่ง่ายครับอยู่ที่เราว่าจะทำง่ายหรือทำยากครับ ทำละเอียดขนาดไหนนะครับก็ คลิปนี้ก็ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ